จะบอกว่านี่คือมือถือจาก Xiaomi ที่แรงที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้งานมาเลยนะคะ กับ Xiaomi 12 Pro แล้วเดี๋ยวตอนท้ายค่ะว่ามี Xiaomi 12 เนี่ยมาให้ดูกันด้วย ทั้งคู่จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เวลาที่เราจะใช้คำว่ากล้องมือถือตัวนี้นะคะ ไปได้สุดถ่ายได้ดีสุดๆไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะต้องประกอบไปด้วย สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นเรื่องของ เอ ไอ นั่นเอง เดี๋ยวจะขอเริ่มจากเรื่องของฮาร์ดแวร์กันก่อนเลย คือกล้องหลังตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเลนส์ทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันนะคะ ความละเอียดเนี่ยเท่ากันเลยที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ tele เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเลือกถ่ายที่ระยะไหนนะ คุณก็จะได้คุณภาพภาพนะคะที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ตัวกล้องหลักเองนะคะอันนี้เจ๋งมากๆเลย เพราะว่ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด ขนาดใหญ่พิเศษค่ะ เขาจะใช้เทคโนโลยี โฟร์ in วัน Binning นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่สี่ ไมครอน ทีนี้เวลามาใช้งานจริงนะคะ นอกจากเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการถ่ายภาพนะคะ ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ ความฉลาดของ เอ ไอ ค่ะ แล้วก็โทนสีที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นั้นๆค่ะ จะบอกว่า Xiaomi 12 Pro เนี่ยเปลี่ยนความรู้สึกที่อุ้มมีต่อกล้องมือถือของทาง Xiaomi ไปเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโทนสีนะ อุ้มรู้สึกว่ามัน contrast จัดขึ้นค่ะ มีโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น เราสามารถจะถ่ายจากเจ้าเครื่องนี้นะคะ อัพขึ้นโซเชียลใช้งานได้เลย โดยเฉพาะการถ่ายภาพแบบบุคคลนะคะ ที่อุ้มสามารถจะเลือกคำว่า Portrait แบบนี้ แล้วเราสามารถเลือกได้สองแบบค่ะ แบบนี้นะคะ คือการถ่ายครึ่งตัวนะ อุ้มสามารถปรับความเบลอได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลย สมมุติประมาณนี้ค่ะ อ่า หนึ่ง สอง สาม โอเค หรือว่าถ้าเราต้องการถ่ายนะคะ เป็นแบบครึ่ง เอ่อ เป็นแบบเต็มตัวบ้าง เราสามารถกดที่มุมซ้ายบนตรงนี้ เราสามารถถ่าย Portrait นะคะ แบบ full body ได้ง่ายๆเลย เอา หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็เป็นความสามารถหนึ่งที่ใส่เข้ามาใน Xiaomi 12 Pro เครื่องนี้ แล้วก็ยังมีโหมดช่วยถ่ายมาให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่นโหมดที่เป็น Xiaomi Pro Focus ค่ะ อุ้มแค่ยกกล้องนะคะ มาโฟกัสที่แบบเห็นไหมว่ามันจะ tracking อัตโนมัติเลย แบบของเรานะคะ หันหน้าไปทางไหน หรือว่าลองยกขึ้นยืนดูค่ะ ลุกขึ้นยืนปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะทำการ track ไปด้วยนะคะ หรือว่าเรา move เนี่ยไปทางไหนก็เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญตัวนี้ยังสามารถทำ eye auto focus ได้ด้วยนะคะ นี่เลยมันจะ detect นะ ที่ดวงตาของแบบแบบนี้ค่ะทำให้เราสามารถถ่ายได้แม่นยำนะ แล้วก็มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น เข้าไปที่ setting ตรงนี้ เลื่อนลงมาค่ะ จะเจอกับโหมดที่ช่วยถ่ายต่างๆนานานะคะ เช่นอันนี้ motion tracking focus นะ หรือว่าเป็น eye tracking focus แบบนี้ค่ะส่วน Night Mode นะคะก็สามารถทำงานได้ดีค่ะ คุณสามารถใช้งาน Night Mode ได้ทั้ง สาม เลนส์เลยนะ โดยเฉพาะตัวเลนส์หลักค่ะที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ทำให้คุณเนี่ยสามารถถ่ายออกมาเนี่ยได้สวยงามนะคะ มีความสว่างมากยิ่งขึ้น มีความคมชัดน้อยเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลย อุ้มเนี่ยมีตัวอย่างภาพนะคะ ทั้งเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนในที่แสงน้อยให้ดูกัน รับรองว่าต้องชอบแน่นอนไปดูกันเลย ยังไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับ Dual View Video ค่ะ คุณสามารถจะถ่ายนะ เอ่อ เห็นตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นด้านหลังไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวอุ้มลองแพนให้ดู ใช้ได้เลยนะ สามารถจะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการให้ เอ่อ กล้องไหนใหญ่ กล้องไหนเล็กนะคะ นี่ เลือกได้ตามที่เราต้องการแบบนี้เลย มาถึงอีกหนึ่งอย่างที่อุ้มว้าวมากๆเลยนะคะ ก็คือ Xiaomi 12 Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพง สี่ ตัว ในที่สุดเราก็มาถึงยุคนะคะ ที่สมาร์ทโฟนเนี่ยมีลำโพงในตัวเครื่องถึง สี่ ตัวด้วยกันค่ะ สอง ตัวจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะ อีก สอง ตัวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ข้อดีของลำโพง สี่ ตัวตัวนี้นะคะ ก็คือมันเนี่ยจูน by Harman Kardon ค่ะ แล้วก็รองรับเทคโนโลยีที่เป็น Dolby Atmos ด้วยนะคะ หลังจากที่อุ้มใช้งานมาจะบอกว่าพอคุณนะมาฟังเสียงนะคะ จากเจ้า Xiaomi 12 Pro ปุ๊บ กลับไปฟังมือถือเครื่องเดิมของคุณนะคะ ที่เป็นลำโพง สอง ตัว คุณจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย ก็คือเจ้าเครื่องนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะดูหนังฟังเพลง หรือว่าเล่นเกมเองก็ตาม คุณจะได้อรรถรสมากๆนะ รู้สึกว่าเสียงเนี่ยกระหึ่มสุดๆไปเลย เวลาเรานั่งเล่นนะคะ เสียงมันก็จะออกมาจากทั้งสองข้างแบบนี้ เป็นความรู้สึกที่ดีมากจริงๆทุกคน เอามันดีแค่ไหนอุ้มมีตัวอย่างเสียงให้ฟังนิดหนึ่ง
아니요, 그냥 이- 일로 만났다가.
아니, 기상청 사람이 혹시? 그럼 우리도 아는 사람? 그런 거야, 시우특보?
진짜야?
이슈특보!
ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไป Love you every minute, every second. Love you everywhere in any moment.
ส่วนจอตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับจอ AMOLED ค่ะ ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้วค่ะ Refresh Rate ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ แล้วก็ Touch Sampling Rate เนี่ยสูงสุดเลยนะคะที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ ความละเอียดนะเป็นระดับ W Quad เอช ดี Plus นะคะ สิบ บิต จอสวยมากทุกคน ไม่ว่าคุณจะมาดูซีรีส์นะคะ หรือว่าใช้งานเฉยๆแบบนี้ยังรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลย ขอบจอบางมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านซ้ายด้านขวาค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยหนากว่านิดนึง แต่โดยรวมอุ้มว่าองค์รวมเนี่ยถือว่าดูสมมาตรมากๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ อุ้มชอบสัมผัสของตัวเครื่องมากๆเลย จริงๆชอบทั้งตัว Xiaomi 12 Pro แล้วก็ตัว Xiaomi 12 ด้วยนะคะ ความรู้สึกมันจะละมุนละมุนค่ะ แล้วก็เขาวางกล้องออกมาได้ดูมินิมอลดีนะ โดยรวมนะพออยู่ในมือนะคะ ก็รู้สึกว่าเบากว่าสเปค ในสเปคเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยห้ากรัมนะคะ แต่ว่าพอมาถึงจริงๆรู้สึกว่ามันเบากว่าเยอะเลยแปลกดี และด้วยสเปคที่เขาให้มานะคะ ทั้งหน้าจอทั้งลำโพงค่ะทำให้การเล่นเกมของคุณเนี่ยสนุกมากๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะไปเล่น อาร์ วี นะคะ มาเล่นเกนชินหรือว่าเกมดนตรีต่างๆเองก็ตามเหมาะมากๆนะคะ ยังไม่พอค่ะเขาใส่ชิปเซตตัวท็อปที่สุดอยู่แล้วเนาะตัว Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อุ้มเนี่ยเอาไปทดสอบเนี่ยในการเล่น อาร์ วี นะแบบ High Frame Rate สูงสุดมาเลย ผลปรากฏว่าใช้เวลา สิบเจ็ด นาทีนะคะ แบตหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าคุณเล่นในที่ร่มนะคะ หรือว่าในห้องแอร์ตัวเครื่องเนี่ยแทบไม่มีความร้อนเลยนะ ก็คือไม่อุ่นเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ออกมาเล่นกลางแจ้งเนี่ยก็จะมีอุ่นๆอยู่บ้าง แต่ถือว่าระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็แบตตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับแบตขนาด สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ เป็น single cell ตัวแรกเลยนะ เลยทำให้บางเฉียบขนาดนี้ ส่วนการชาร์จเร็วทุกคน อันนี้เวอร์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยชาร์จเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ แล้วสามารถจะชาร์จนะ wireless ได้ถึง ห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียว อะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยใส่มาให้ในกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูค่ะว่าตัว Xiaomi Hyper Charge เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยจะชาร์จได้เร็วขนาดไหน ยี่สิบสี่นาที เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือสรุปใช้เวลาไป ยี่สิบสี่ นาที สามสิบเก้า วินาทีนะคะ ก็คือเต็มครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ถ้าใครนะคะอยากได้มือถือเทพๆแบบ Xiaomi 12 Pro ค่ะ แต่ว่าอยากได้ราคาเบาๆกว่าค่ะ อุ้มมีตัวนี้เลย Xiaomi 12 มาให้ดูนะคะ มันจะมีความแตกต่างอยู่บางส่วนนะ อย่างแรกเลยก็คือตัวกล้องค่ะ ตัวกล้องนะคะ เลนส์ tele กับเลนส์ ultra wide นะคะ จะไม่ใช่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แต่ว่าสเปคที่ออกมาเนี่ยถือว่าถ่ายรูปได้ดี เอาไปดูตัวอย่างภาพจาก Xiaomi 12 กันนิดนึง ส่วนหน้าจอนะคะจะเป็นจอ AMOLED ขนาด หกจุดสองแปด นิ้วค่ะ ความละเอียดเนี่ยจะเป็นระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling Rate นะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันค่ะ แบตเนี่ยใส่มาให้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ตัว fast charge เนี่ยจะเป็น หกสิบเจ็ด วัตต์ค่ะ ส่วนชาร์จไร้สายเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เหมือนกันเลยนะ แล้วก็สามารถเล่นเกมเนี่ยได้มันมากๆ น้ำหนักตัวเครื่องเบามากๆนะคะ อยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้นเอง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรือธงตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Xiaomi ค่ะ อุ้มสรุปราคาให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะ ตัว Xiaomi 12 Pro ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยสิบหก กิก สำหรับตัว Xiaomi 12 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ สอง แบบด้วยกัน ตัวแรกเนี่ยค่ะ ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เป็น แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยสิบหก กิก แล้วก็ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก นะคะ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ค่ะ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปลองดูนะคะ ได้ที่ Xiaomi Store สำหรับตัวนี้ค่ะ บางรุ่นก็จะขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้น วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ก่อนหน้า สวัสดีค่ะ